สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้จะบอกว่าซ้ำกับคลิปที่เคยทำไปแล้วก็ไม่เชิงนะ วันนี้ลุงช่างจะมาพูดถึงแก้ปัญหาหลังคาชั้น2เลย ร้อนหลังคาบ้านเลย เอาเจาะไปที่หลังคาบ้านเลย ไม่ได้พูดถึงบ้านร้อนนะ เอาหลังคาอย่างเดียว แล้วมันเกิดจากอะไร ตัวไหนที่มันช่วยเราได้บ้าง จะติดตัวไหนดี เพราะมันถามวนไปวนมาอย่างเงี้ย เดี๋ยววันนี้มีคำตอบ เรามาว่ากันที่เรื่องว่าสาเหตุที่มันร้อนก่อน สาเหตุมันร้อนแน่นอน มาจากแสงอาทิตย์ถูกไหมครับ แสงอาทิตย์ส่องมากระทบหลังคา เสร็จแล้วก็ผ่านหลังคาเข้ามาช่องใต้หลังคาถูกไหมครับ เสร็จแล้วค่อยผ่านฝ้าเพดานลงมายังห้องที่อยู่ใต้ฝ้าเพดานต้องรู้ที่มาของความร้อนก่อน นี่คือที่มาถูกไหมครับ พอเรามองภาพเดียวกันออกเนี่ยเราจะนึกออก ทีนี้เราจะป้องกันละทำไงบ้าง ถ้านึกถึงภาพเมื่อกี้นี้จะรู้เลย วิธีดีที่สุดคืออะไรครับ ลงมาโดนหลังคาแล้วออกไปเลย ไม่ต้องเข้ามาห้องใต้หลังคาถูกไหมให้เข้ามาใหม่อ่ะสะท้อนออกไปเลย ถ้าสะท้อนออกไปได้คือดีที่สุด เพราะฉะนั้น ประการด่านแรกก็คือบนหลังคาบนหลังคานะ บนหลังคามีอะไรที่มันมาช่วยเราได้บ้าง มีนะครับ บางคนก็ไม่มี ตัวที่ช่วยได้แล้วตอนนี้มีออกมาเนี่ยคือเขามีสีสะท้อนความร้อน พูดได้ง่ายสีทาหลังคานี่แหละ เอามาทาหลังคา เป็นประการด่านแรกสุดอยู่ชายแดนเลย พูดง่ายๆมากระทบชั้นชิ่งออกไปเลย อันนี้คือไม่ให้เข้ามาเลย ดีที่สุดนะครับ ด่านแรก ด่านที่2ลุงช่างเคยพูดถึง แต่ว่าก็อาจจะไม่เหมาะกับใช้กับบ้านก็คือการฉีด PU โฟมบนหลังคา ซึ่งปกติบ้านไม่ค่อยเอามาใช้หรอกครับ เพราะว่านึกออกไหมเหมือนฉีด PU โฟมอ่ะสีสันหลังคาลอนหลังคาที่เลือกมาก็จบกัน ส่วนใหญ่จะใช้ในเคสที่มัน worst case ละมันทั้งรั่วทั้งร้อนอะไรอ่ะ PU โฟมตัวเนี้ยที่ฉีดบนหลังคาก็มักจะถูกใช้กับพวกโรงงานอุตสาหกรรมที่เขามีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับ อันนั้นเขาต้องการฟังก์ชันมากกว่าความสวยงาม เพราะนั้นก็เหลือแต่สีทาหลังคาที่พอจะเอามาใช้กับบ้านได้อ่ะนี่ด่านแรกผ่านมาแล้ว เอาละ สมมุติผ่านจากหลังคาลงมาแล้ว ปุ๊บด่านต่อมาที่อ้าวจะกั้นตรงไหนได้อีกนึกกันออกใช่ไหมก็คือใต้แผ่นหลังคาถูกไหมใต้แผ่นหลังคาเลยอยู่ใต้แผ่นหลังคาเลยเมื่อกี้ลุงช่างพูดถึงบนหลังคาอันนี้ใต้แผ่นหลังคาเลยใต้แผ่นหลังคาทุกคนพอจะนึกภาพออกถ้าเราสร้างบ้านใหม่ส่วนใหญ่เราก็จะให้ติดคือแผ่นฟอยล์เราจะใช้แผ่นฟอยล์ปูแล้วถ้าเอาหลังคาทับหลักการคล้ายๆเมื่อกี้นี้คือบางทีเราไม่ได้ทาสีหลังคาถูกไหมครับผ่านหลังคามาหยุดอยู่แค่นี้หยุดอยู่แค่นี้ความร้อนหยุดอยู่แค่นี้ไม่ให้ลงไปต่ออยู่ก็ผ่านมาทางไหนกลับทางนั้นผ่านหลังคามาอยู่ก็สะท้อนกลับทางหลังคาอันนี้ก็คือแผ่นฟอยล์ประการด่านที่2 <laughs> ประการด่านที่2นะครับแต่ตรงเนี้ยมันยังมีอีกเอ้ยถ้าไม่ได้ใส่แผ่นฟอยล์มีใส่ฉนวนปิดใต้หลังคาได้ไหมได้ลุงช่างเคยพูดไปในคลิปหนึ่งแล้วตัวเนี้ยจะมีหลายตัวละนอกจากมีแผ่นฟอยล์มีโพลีเอทิลีนมี แผ่นฟอยล์ที่เป็น bubble แผ่นใยแก้วมุงกรุไว้ใต้แผ่นหลังคาเลยทั้งหมดเนี่ยทำหน้าที่เดียวกันคือให้มาหยุดอยู่แค่นี้ไม่ให้ลงไปต่อ นะครับไม่ให้ลงไปอยู่ในห้องใต้หลังคาต่อหรือเข้าผ่านเข้ามาได้ก็ให้น้อยที่สุดไอ้ชุดเนี้ยที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยคือประเภทไม่ให้เข้ามาก่อน อย่าเข้ามาออกไปได้เท่าไหร่ออกไปให้มากที่สุด ซึ่งโดยหลักการแล้วชุดนี้คือชุดที่ดีที่สุดเพราะนั้นจะตอบคำถามลุงที่เคยถามลุงช่างว่าจะติดบนฝ้าดีหรือจะไปติดใต้หลังคาดีหรือติดบนหลังคาดีเอาแบบหลักการเลยนะครับดีที่สุดคือติดถ้าป้องกันบนหลังคาได้คือดีที่สุดด่านแรกก่อนแต่ไม่ได้บอกว่ามันป้องกันแล้วได้ 100% นะแต่หมายว่าตำแหน่งที่ติดตั้งแล้วดีที่สุดคือป้องกันบนหลังคาตำแหน่งที่2คือต้องป้องกันใต้หลังคา อ่ะป้องกันแล้วก็ยังเหลือมาพอเหลือมาก็คือผ่านอะไรครับมันก็จะเข้ามาเจอกับช่องอากาศใต้หลังคาถูกไหมมันก็จะมาสะสมความร้อนตรงนี้ทีนี้แหละไอ้ก้อนตรงนี้แหละที่มันสร้างปัญหาส่วนใหญ่คือมันมาร้อนตรงนี้แต่ก่อนที่จะไปป้องกันด่านต่อไปลุงช่างเคยพูดไว้นิดหนึ่ง ปัญหาตรงนี้ก่อนจะแก้ด้วยการเอาวัสดุใดๆไปใส่ นึกถึงความเป็นจริงคือตรงนี้มันร้อนขึ้นมาแล้วไม่มีลมมาผลักตัวนี้ออกไม่มีอากาศที่เย็นกว่าเข้ามาผลักตัวนี้ออกไม่มีทางให้มันออกตัวนี้จะแก้ยากมากฉะนั้นคำตอบแรกเวลาคนถามเรื่องนี้ลุงช่างมักจะแนะนำว่าไปเติมช่องอากาศหาทางเพิ่มให้อากาศเข้ามาให้ได้ในห้องใต้หลังคาเนี่ยแล้วก็หาทางอีกช่องหนึ่งให้มันออกไปได้ ถ้าแก้ตรงนี้ได้จะแก้ปัญหาที่เหลือเนี่ยได้เยอะขึ้นนะครับอ่ะสมมุติทำตรงนี้ละแล้วก็อยากจะป้องกันชั้นสุดท้ายละก็เหลือประการด่านสุดท้ายก็คือ บนฝ้าเพดาน เพราะหลังจากนี้ลงไปก็คือเข้าห้องแล้วถูกไหมครับบนฝ้าเพดานเราทำอะไรได้บ้างเราทำได้ตั้งแต่ตอนเลือกฝ้าเพดานเช่นยิปซั่มมันจะมี ชนิดที่บุฟอยล์มาก็ทำหน้าที่อีกครั้งหนึ่งแหละความร้อนที่สะสมบนหลังคาก็เจอฟอยล์ก็ไม่สามารถผ่านฟอยล์ลงไปผ่านยิปซั่มลงมาข้างล่างได้ก็พูดง่ายอยู่ได้แค่ในห้องหลังคาใช่ไหมแต่เมื่อกี้ลุงช่างบอกแล้วถ้ามีลมมาช่วยเอาออกไปก็แก้ปัญหาได้ตรงจุดแต่ถ้าไม่มีลมมันก็จะร้อนอยู่อย่างเงี้ยแต่อย่างน้อยก็คืออยู่ได้แค่นี้ตรงนี้ร้อนข้างล่างต้องไม่ร้อนอันนี้คือยิปซั่มติดฟอยล์นะครับแต่ดีกว่ายิปซั่มติดฟอยล์ก็คือว่า มันสามารถจะเอาฉนวนมาปูวางบนหลังคาได้เลยนะครับซึ่งตอนนี้มีขายเยอะก็มีทั้งเป็นโพลีเอทิลีนมีฉนวนใยแก้ว อันนี้ง่ายแค่เอามาปูเลยมันก็ทำหน้าที่แค่ป้องกันอีกชั้นหนึ่งจบจากชั้นนี้หมดแล้ว จบจากชั้นนี้ลงมาแล้วก็คือเข้าห้องแล้วเรียบร้อย ถ้าไล่กลับไปก็คือมันมีทั้งหมด3 layer ถูกไหมบนหลังคา ใต้หลังคา บนฝ้า บางคนก็ถ้าสร้างบ้านใหม่ก็ไม่รู้ทำไงบอกผมติดมันทุกชั้นเลยก็โอเคนะครับก็โอเคเป็นวิธีการหนึ่งแต่อย่าลืมที่ลุงช่างแนะนำคือเพิ่มช่องระบายอากาศให้กับห้องใต้หลังคาของเรานะครับตัวนี้ต่างหากที่สำหรับลุงช่างคือเป็นวิธีที่ทางธรรมชาติที่ทำงานได้ดีที่สุดนะครับแล้วเราค่อยไปเติมวัสดุเอามาช่วยกันตรงนี้ก็จะทำให้บ้านเราเนี่ยเย็นขึ้นนะครับหลังจากนี้ก็เป็นเรื่องของเครื่องปรับอากาศแล้วล่ะ นะก็ไปดูคลิปเรื่องเครื่องปรับอากาศเอานะไม่พูดแล้วก็หวังว่าจะมีประโยชน์มันต้องมีประโยชน์อะไรสักบ้างแหละสำหรับใครบางคนนะครับแล้วก็อย่างที่เคยบอกเสมอไม่มีประโยชน์วันนี้วันหน้าก็อาจจะมีนะครับไม่มีกับเราก็อาจจะมีกับคนที่เรารู้จักนะครับก็อย่าลืมแนะนำเผยแพร่คลิปนี้ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ให้กับคนที่เรารักหรือคนที่เรารู้จักนะครับช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้ลุงช่างนิดนึงนะครับเพราะลุงช่างก็ชักจะแรงถดถอยแรงถดถอยก็ต้องอาศัยพวกเราเนี่ยช่วยส่งออกไปให้หน่อยนะครับแล้วก็ติดตามในเพจและใน YouTube ได้เหมือนเดิมแล้วเจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ